สิบสอง เมษา ใกล้มาแล้วเนาะ เหาะมาเนื้อเจ้า ในงานไว้สา บ่ โค วิด มาสร้างปัญหา กำกากำกา ลุ้นกันแต่ใบ แถมน้อยเดียวรอวัน ใกล้ ใกล้ จะหูเนื้อพี่น้องขอฮือเกียมกันมาตามเฮียกห้อง อยากปะนา พองเฮา ปีไหนมีค้าง อย่าทำหึงเหงา ขอฮือเอา ติดมือมาสักหน่อย ขอฮือเอา ติดมือมาสักหน่อย แหละนายเอ๋ย